ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ก็เป็นช่วงในสายนะครับของวันออกพรรษานะครับ29 ตุลา 2566 นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับเข้ามาใหม่หลายคันเลยนะครับ40 ก็มี 45 เก็บงานเสร็จแล้วก็มีนะครับ36 ปรับสภาพเสร็จแล้วก็มี 39 มี 3 คันนะครับรถทุกคันนะครับนัดขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวนะครับนัดก็มีบริการจัดส่งให้นะครับโทรสอบถามมาได้นะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 313 0447 นะครับมาเริ่มต้นจากพี่ใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ M5000 SU ครับ50แรงม้านะครับตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าจะเป็นผานพวน6ใบครับเป็นผานพวน5ใบนะครับ26 นิ้วยางหน้าเปลี่ยนใหม่1คู่ครับยางหลังเดิมๆสวยๆนะครับรถเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับอันนี้อยู่ที่ 330,000 บาทนะครับ 330,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถจดปี 55 นะครับ คันที่2ครับ L5018 ตัว DT ครับ50แรงม้า4สูบ2เพลา4วิวขับเคลื่อน4ล้อยางหน้าใหม่1คู่นะครับยางหลังเดิมๆนะครับสีสวยคันนี้ราคาคุ้มๆครับ 410,000 บาทนะครับนัดให้ 400,000 ครับคันนี้ 400,000 นะครับ 400,000 บาทถ้วนเก็บสีคันล่างให้แล้วนะครับรถใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ อีกหนึ่งคันครับปี 60 เหมือนกันนะครับตัวนี้ยางหน้าหมดแล้วนะครับมาพร้อมกับผานบุกเบิกผาน4นะครับ5018 เหมือนกันนะครับ 399,000 บาทครับรถปี 60 ตัวนี้ก็ 3,000 กว่าชั่วโมงเหมือนกันครับ รถถือว่าสวยแห้งดีเดิมนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบถือว่าพร้อมใช้สีเดิมสวยๆนะครับ ถัดมาครับ L4708 เช็คสภาพยางใหม่4เส้นครับใบมีดใหม่นะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบ สีใหม่แผ่นหลังคากระจกใหม่นะครับประกันเครื่องยนต์ให้3เดือนนะครับคันนี้เช็คพร้อมใช้ คันนี้ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทครับ 395,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม LC508 ครับมี2คันนะครับตัวนี้เดิมๆตามสภาพนะครับก่อนเก็บงานนะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับ 230,000 บาทรถปี 52เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ อีกหนึ่งคันครับ L4708 ตัว DT ครับมีทั้งหมดวันนี้2คันนะครับมี SP 1คันตัวนี้ 395,000 ครับอุปกรณ์ ด้านหน้านะครับแล้วก็หางครับสีใหม่รอบคันครับของเหลวใหม่ทั้งระบบเบาะใหม่แผ่นหลังคาใหม่ครับเช็คระบบพร้อมใช้นะครับตัวนี้ สวยๆครับ สวยๆครับ 395,000 บาทเหมือนกันครับตัวนี้ได้2ชิ้นนะครับ อีกหนึ่งคันเป็น 4708 SP ครับมาพร้อมกับผานพวนใหม่นะครับเป็นผานพวนค่ายสยามสโตล่านะครับคันนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาท นะครับ เดี๋ยวยางรั่วเดี๋ยวยางรั่วนะครับเดี๋ยวจัดรถนะครับ 399,000 บาทนะครับตัวนี้ด้านหน้าแล้วก็หางพวนใหม่นะครับเป็น 4708 SP อีกหนึ่งคันจะเป็น L4508 นะครับตัว DT นะครับกำลังเข้ามาตัวนี้ใบมีดใหม่ครับ เก็บงานใหม่ นะครับ เช็คระบบใหม่นะครับ ยางหน้าเดิมๆครับยางหลังเดิมๆ 90% นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับเช็คระบบพร้อมใช้ L4508 นะครับ อีกหนึ่งคันเป็นยันม่า39 แรงม้าครับตัวนี้พรีเมียมล้อทองนะครับตัวนี้เดี๋ยวรวมเก็บสีคันล่างเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ 285,000 บาทนะครับตัวนี้ 285,000 บาท วันนี้สั้นๆครับแต่ให้ดูแบบ ได้ใจความครับราคาสรุปให้ชัดเจนทุกคันนะครับตัวนี้285รถปี62นะครับอีกหนึ่งคันรถปี57ครับยันม่า39 แรงล้อขาวตัวนี้ ขายจัดโปรนะครับเอาไป 235,000 บาทนะครับคันนี้เอาไปเลย 235,000 บาท รถเครื่องเกียร์ดีนะครับรถพร้อมใช้งานทุกคันนะครับระบบต่างๆใช้งานได้ปกติทุกระบบ45กำลังเข้ามาครับสวยๆอีกหนึ่งคันครับ ยันม่า39 แรงม้าครับ มาดูนะครับยันม่า39 แรงม้านะครับ คันนี้ราคา 250,000 บาทครับรถสวยๆ เกียร์เกอร์เข้าง่ายนะครับรถปี58ครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบใบมีดเต็มๆรถสวยๆสีเดิมๆนะครับสวยๆสีเดิมๆอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลัง นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ไปไหนแล้ว36ขึ้นไปจอดแถวหน้าครับรถเพิ่งเสร็จนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ L3608 ตัว DT ครับ เบิ้ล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  เบิ้ลเรียกลูกค้าหน่อยนะครับยางใหม่4เส้นครับสวยๆเก็บสีใหม่รอบคันนะครับตัวนี้รถจดปี54 L3608 อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ดีนะครับ 295,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ สวยๆนะครับเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับเก็บงานใหม่ทั้งหมดสวยๆเลยนะครับรถใช้งาน 2,220 ชั่วโมงครับคันนี้ L4018 ก่อนครับเดี๋ยวไปเข้าจอดข้างหน้าแล้ว4018คันนี้ อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับ ตัวนี้ราคา 365,000 บาทครับรวมเช็ครวมเก็บงานนะครับ L4018 สวยๆเลยนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ2ชิ้นหน้าหลังนะครับเกิดเอาโรตารี่ด้วยโรตารี่สวยๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ด้วยเอาโรตารี่ด้วย3ชิ้นอยู่ 395,000 นะครับB2420 ครับ24แรงม้านะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 175,000 บาท ผมให้ตัวตัดหญ้าใหม่เลยรถเดี๋ยวผมรวมเช็คให้นะครับ รถเกี่ยวคูโบต้า DC 70รุ่นรองกระสอบนะครับ คันนี้207,000นะครับ207,000พร้อมเกี่ยวนะครับ รถไถตู้แอร์นะครับ ตัวรถอย่างเดียวนะครับไม่มีหางนะครับ เอาไปที่250,000นะครับ ขายขาดทุนไปเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำใช้งานได้ปกติครับ L3608 ครับ คันนี้200,000ขายตามสภาพนะครับ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ วันนี้ถ้านัดรีวิวขาดตกบกพร่องประการใดไปหรือรีบไปก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็วันออกพรรษาเนาะวันนี้ก็มาในคลิปสั้นๆ คลิปเร็วๆแล้วกันไม่ถึง 10 นาทีก็ได้ทุกคันครับรถที่พร้อมขายประมาณนี้นะครับท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ